แต่ฮอกไกโดแบบควรเช่ารถแต่
หนึ่งอย่างแบบนี้น่ารัก
อ๋อเดี๋ยวกูต้องเย็นไหม
หลังจากฝนหยุดก็ อรุณสวัสดิ์ครับ ตื่นมาพร้อมกับฝนตกโปรยปลายนะครับ ยังออกไปไหนไม่ได้ เพราะว่าวันนี้โปรแกรมนะต้องเปลี่ยนกันใหม่หมดเลย เพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วฝนค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันไปบอกว่าทริปนี้ก็จริงก็วางไว้แบบหลวมๆนะหลวมๆจริงป่าวะ <laughs> พูดพูดไปยังไม่มั่นใจว่าหลวมจริงหรือเปล่านะอ่ะก็สามารถจะยืดหยุ่นตามตามสถานการณ์ได้อย่างเช่นวันเนี้ยสถานการณ์ตอนแรกคิดว่าน่าจะไป shiraito falls ก่อนนะครับ แล้วก็ทากุเรกนะครับ แล้วก็จะไปรูถ่ายรูปสะพาน แต่ตอนนี้โปรแกรมอาจจะต้องเปลี่ยนอาจจะต้องไปเดินเล่นโกเทมบะ แบบว่าเหมือนบังคับไปเดินช้อปปิ้งแบบยังไม่อยากจะเดินช้อปปิ้งยังไงก็ไม่รู้ แต่คงต้องไปก่อน พาไปดูบรรยากาศโกเทมบะก่อนครับ แล้วก็ถ้าช่วงบ่ายๆมันฟ้ามันเปิดมากกว่านี้นะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มเอาโปรแกรมที่วางไว้ อันไหนที่จะไปได้ก็จะไปก่อน แล้วก็จะไล่ๆไปครับ ยังไงก็ติดตามกันไปนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับ ติดตามกันไปนะครับ ใครสนใจแปลนนี้ inbox มาถามในเพจของ Here We Go ได้นะถ้าสนใจนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปได้ไปโกเทมบะก่อนแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวว่ากันครับ
แต่ฮอกไกโดแบบควรเช่ารถหมายถึงถ้าไม่ใช่ในซัปโปโรอะนะ
ตอนนี้อยู่ที่ gotemba premium outlet ครับผม หาที่หลบฝนไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายเราค่อยไปตามแผนที่เราวางไว้คิดว่าฝนจะหยุดนะ ตอนนี้ก็เลยหาที่เดินเล่น ชั่วคราวไปก่อน
นิ่มมาก
เท่าไหร่
อ่า ตัวนี้สี่พันเก้าร้อยเยน
สี่พันเก้าร้อยเยนก็
อ่าเรียบ
หนึ่งพันกว่าบาทพันเยนสองร้อยห้าสิบ
นิ่มมากนุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม
อันนี้ตัวโปรดอีกตัวของพี่ตั้มครับ
สโนแลก
ปิกาจู
กระจู
จะโดนพี่ตั้มน่าจะโดน
ใหญ่ไปอ่ะ อันนี้ก็น่ารัก
ที่นี่มีช็อปชำด้วยครับ เห็นรีบปรีมาก่อนเลยนะ ยังไม่ได้รู้ว่าเขาขายอะไรบ้างแต่รีบปรีเฮ้ย ของเยอะ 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 อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันก็ไม่ถ่ายนะครับ ได้ของมาสองรายการครับ จำในกระเป๋าหนึ่งอย่างแบบนี้น่ารักครับ แล้วก็ผมได้เป็นแต่ทิชชู่เปียกมาแบบนี้ โคตรดีราคาโคตรน่ารักเลยครับ
อันนี้แปดร้อยกว่าบาท
อ่าแปดร้อยกว่าบาท อันนี้สองร้อยกว่าบาท
จ้ะ
บ้าบอ รับพี่ดีไหม <laughs> โคลัมเบียช็อปครับ ของเพียบเลย ตอนนี้เข้ามาอยู่ใน food bazaar ของ Gotemba premium outlet ครับ เดินไปเดินมาตอนแรกว่ายังจะไม่เข้ามากินตอนนี้ดูชักจะไม่ไหวแล้วจ้าจะเดินกันไหวไหมล่ะจะกินแล้วเนี่ย
ฮะ กินก่อนไหมล่ะกินเลยหิวแล้วอ่ะ
<laughs>
อ่ะจ่ายจ่ายกันไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเรื่องนะ
มีของให้เลือกกินเพียบเหมือนกันครับ
ไปดิไปกับปุ้ยเลย มีขิงข้างในด้วย
เบอร์ที่สอง โคตรเลี่ยน
ดู
โคตรเลี่ยน โอ้ กินยัง มันเหมือนเลี่ยน เอาไหม
ตาบวมอยู่
มันเหมือนเลี่ยน แต่มันไม่เลี่ยน
อันเนี้ยมันไม่
โคตรจะล่ำหมูเลย
ขอบคุณค่ะ
มันดีตรงไหนรู้ไหมมันมีหอมแดงว่ะ
กินดิ
โอ้เลิศ โอ้เลิศเลิศ
ไม่เค็มมาก
มีหอมมีหอมใหญ่หอมเล็ก โอ้เลิศเลิศ
ไม่เค็มมาก
แล้วที่ลอยๆนั่นกระเทียมหรืออะไรอ่ะ
นี่คือมันหมูล้วนๆเลย
Very good
เลิศมาก
แอนชอบเลย
กินข้าว
ยังบอกว่าพี่แหม่มครับบอกเขาด้วยนะคะ ว่าฮอต
อ๋อเดี๋ยวอูด้งเย็นมาเนี่ย
ก็พี่แหม่มไม่เคยกินพี่แหม่มไม่คงไม่รู้แน่
อืม เป็นดี
ๆงานดีมาก
กันนะคะอาหาร
หมูครับหมูชาชู อืม เส้นดีหมูดี จบ พันสามร้อยเก้าเยนรวมแวตแล้ว
วันนี้ตั้มกินแพงกว่าเพื่อนเลยอะ
หลังจากฝนหยุดก็สิ่งที่ออกต้อนรับก็ยังเป็นคุณฟูจิเหมือนเดิมครับ ข้างหน้า ตรงนู้นนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นหมวกนะ เห็นแค่ปลายๆปีกหมวกนิดนึง แล้วก็หมอกเกาะข้างล่าง แล้วก็มีเมฆปิดข้างบนอีกต่างหากด้วย แต่ก็ถือว่าสวยงามไปค่ะดูวิวกันไปครับผม
เออแต่ตอนที่แบบเราเก็บใส่ถุงใส่กระเป๋ากระเป๋าเก็บกระเป๋าอีกทีอ่ะ
อืม อืม
หยิบออกมาดูมันก็
ทางซ้ายเป็นมาบตาพุดทางขวาเป็นปากุ สวยเลยคนละ feel
คงได้กินหลายอย่างแล้วเนี่ย
ตอนนี้แวะมาหาเครื่องดื่มร้อนๆทานกันครับ
ดูไอ้
เพราะว่า เจอฝนมาต่อทั้งวันเลย ไม่ไหว Thank you. อยู่กันตรง ร้านกาแฟตรงน้ำตกโอโตโมเดะเออโอโตโมเดะ แต่ตรงร้านกาแฟจะไปตรงร้านแรกเขาปิดวันนี้นะ ก็เลยแวะมาตรงนี้ ร้านน้องก็อยู่ตรง ตรงทางลงไปน้ำตกนะครับ ตรงลานจอดรถ เดี๋ยวเราจะเดินจากตรงนี้ไปตรงที่น้ำตกชิไดโตะตรงด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวดื่ม อะไรร้อนกันสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวไปดูน้ำตกกัน ของวันนี้น่าจะจบที่น้ำตกนี้เพราะว่าบรรยากาศปิดมากนะครับ ไม่มีฝนแล้วแต่ไม่มีแดดเหมือนกัน แล้วก็ไม่เห็นฟูจิแน่นอนวันนี้ เท่าที่เห็น ตอนนี้อยู่กันที่ shiraito falls ครับ ด้านหลังตรงที่คุณเห็นตรงนี้คือน้ำตกชิไรโตะนะครับ เออ สวยงาม แต่แสงน้อยไปนิดนึง แต่ก็ถือว่ายังสวยงามอยู่ประมาณเนี้ย ประมาณที่คุณเห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังลิบๆตรงนู้น มันต้องเป็นตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงนู้นมันเป็นฟูจิ แต่วันนี้ มันไม่เห็นเพราะว่าฟ้ามันปิดนะครับ มันมีเมฆค่อนข้างเยอะ ก็เลยถือว่า ได้ครึ่งไม่ได้ครึ่งคือได้น้ำตกมานะครับ
ตรงนี้ค่ะเป็นฟูจิ
ได้น้ำตกมาได้ใบไม้แดงแต่ ไม่ได้อะไรล่ะไม่ได้ฟูจิ ก็เลยน่าเสียดายนิดนึงโอเค เข้ามาในร้านซูชิ ที่ตรง มันเป็นเหมือน community mall ของที่เนี่ยตรงย่านตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าเมนูไม่มีภาษา อังกฤษเลยนะ เมนูภาษาญี่ปุ่นล้วนๆนะครับ แล้วก็เดาสุ่มอาศัยความรู้พื้นฐานจากน้องมั่งแล้วก็ Google Translate บ้างก็ช่วยๆกันไป ปรากฏว่าหน้าตาที่ได้ก็อย่างนี้เลย
อร่อยด้วย
ดูดูจากหน้าคน ดูหน้าดูหน้า เก็บอาการไม่อยู่วาบไปให้
อืมดีใช่ไหม
ก่อนมาถึงนางบอกว่านางยังไม่พร้อมจะกินเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว อิตาดากิมัส ทานแล้วครับ ก็ สั่งได้นะ มั่วๆไปก็ได้ได้อย่างที่ต้องการมาเหมือนกัน โฮตาเตะครับ
ร้านนี้ดีจริง
แปะป๊อกป๊อกในปาก
อืม ละมุนเลยนะ ลืมที่ไทยไปแล้วก็ดีกว่าดูซูชิร้านด้วยดูจากไซส์ดิ อือหือ
อร่อยมาก อร่อยแบบว่า
จะไม่ลืม
ทำไมบ้านเราไม่มีอย่างงี้วะ อร่อยมากครับ อร่อยสุดๆไปเลย ยอมยอมจริง อ่ะเดี๋ยว เต็มคำ ไข่หวานหมดแล้ว โอ้แต่ดีมากๆครับ ดีดีดีจริง ราคาไม่แรงนะ ชุดเซ็ตที่ผมถ่ายดูชุดเนี้ย กี่คำสิบคำสองพันสี่แปดสิบรวมแวตเป็นสองพันเจ็ด สองพันเจ็ด มาสองพันเจ็ด สองพันเจ็ดก็เท่าไหร่ พันหนึ่งเอาตีสักยี่สิบห้า
ห้าร้อยสี่สิบหกร้อย
หกร้อยอ่ะ ดีราคาดีมาก เยี่ยม
อืมใช่ บางอย่างเขาก็คิดว่าเขาแพงขึ้นนะแต่ว่าเขาก็เพิ่มคุณภาพก็คือโอเคอ่ะไม่ได้
นี่นะ ไม่กินให้ดูแล้ว จะกินจริงๆแล้ว สองสองหกห้าสี่ ค่าเสียหายครับของวันนี้ สองหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบสี่ เยนครับ รวมทุกรายการเลย ซึ่งคุ้มค่าแน่นอนครับ ครับตอนนี้กำลังจะลงไป ทานอาหารเช้ากันครับผม ที่เวลาที่นี่หกโมงไม่ใช่สี่แปดโมงกว่า รายอาหารเช้าของโรงแรมเรดอิน ประมาณนี้ มีซุปมิโซะให้ตรงด้านนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นข้าวนะครับ มีขนมปัง นะครับประมาณนี้ แล้วก็เซตของพวกเครื่องดื่มนะ อันนี้เป็นเครื่องดื่ม มื้อเช้าผมง่ายๆมากนะแค่นี้เอง ไส้กรอก ฮัมเบอร์กแล้วก็สลัดกาแฟขนมปังอยู่ที่พี่ตั้มนู้น นี่คือวิวตรง หน้าโรงแรมนะ โรงแรมอยู่ตรงนี้ย้อนแสงไหมว่า โรงแรมอยู่นี่ เนาะ แล้วก็ เดินออกมาหน่อย ก็เป็นกุนฟูจิอยู่หน้านี้ คือไม่ต้องดิ้นรนไป ไปเที่ยวไหนก็ได้นะผมว่า <laughs> มานอน นอนโรงแรมแล้วก็เจอฟูจิอยู่นี่เลย เห็นชัดมาก นู่นนะครับ สวยงามนะครับ เช้านี้อากาศสดใสแต่มีเมฆคลุมตรงยอด ของคุณก็นิดนึงนะ แต่ก็สวยงาม ผมว่าดีไม่ดีนะถ้าแบบไม่ซีเรียสมากว่าคุณต้องพักคาวากุจิโกะนะแล้วคุณมาพักที่ฟูจิมันดูค่อนข้างสงบกว่านะ ถ้าถ้าคนแบบชอบแบบ เงียบๆสบายๆนะ ผมว่าที่นี่ถือว่าโอเค แล้วก็มันก็มีวิวฟูจิให้คุณมองเงี้ยทุกเช้าอะถ้าคุณมาพักที่เนี่ยนะ ประมาณเนี้ยเมืองเขาก็จะสงบสงบอย่างเงี้ยครับ นี่กำลังเดินไปที่ ตรงจุดสะพานลอยนะครับ มันชื่อ fujisan yumeno ohashi ครับ เป็นจุดถ่ายรูปที่ ฮิตจุดหนึ่งของคนไทยเลยดีกว่า
แต่ไอ้สมายโฮเทลเนี่ยเป็นของคนจีนไม่ใช่
ศาลเจ้า fujisan sengen taisha ครับ จุดถ่ายรูป เช็คอินจุดหลักๆอีกหนึ่งจุดของ ที่ชิซึโอกะนี่นะครับ วิวที่เขาว่าถ่ายกันก็คือเป็นวิวของลำลำธารน้ำใสๆนะ แล้วก็มีเสาตรีสีส้มอยู่หน้านะครับ แล้วก็เป็นด้านหลังสุดก็คือฉากเป็นภูเขาไฟ ฟูจิก็คือมุมนี้ครับผม ก็จะมีทางด้านซ้ายทางนั้นคือศาลเจ้า fujisan sengen taisha นะครับ เข้าไปด้านนู้นตรงที่จัดจุดถ่ายรูปก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ทางนี้เป็นทางที่เดินเข้าไปศาลเจ้าครับ เดินจากตรงทางริมลำธารนะครับ สุดทางเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ
บายบาย
ขอบคุณครับที่ให้ชมเต็มที่ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้แวะกันอยู่ที่จุดพักรถ X Plaza อีกแล้วครับ ขากลับเข้าโตเกียวครับ ก็มันเป็น rest area ที่ค่อนข้างใหญ่ทั้งขาไปขากลับนะของ X Plaza นะ แล้วก็อาหารเยอะ วันนี้กินเป็นทงคัตสึเกเรนะครับ ของพี่ตั้มเป็นอุด้งอะไรวะ
เอบิเทมปุระ
เอบิเทมปุระ หน้าตาโคตรน่ากินแล้วพี่ตั้มบอกน้ำซุปอร่อย อย่างเงี้ยตั้มบอกน้ำซุปอร่อย อ่ะไม่ไม่ไหวแล้วครับ วันนี้หิ้วท้องมาไก่ อืม อร่อย
อร่อยเพราะเป็นอุด้ง
อืม
แต่เป็นอุด้งอุด้งแบน
เส้นเบนเหรอ
ได้ไม่กลม
อืม
อืม
เออแปลก เออเคยได้ยินอยู่เหมือนกันมีสองแบบนะ
ตอนนี้อยู่กันที่ เอ พี เอ Hotel นะครับ สาขาสุกุโมะนะครับ เราจะเลือกพักอยู่ที่นี่ เจ็ด คืนนะครับ เป็นฐานที่มั่นของทริปนี้ละ หลังจากที่เดินทางไปชิซึโอกะมานะครับ เราจะพักที่เจ็ดคืน แล้วก็ใช้ที่นี่เป็นที่พัก แล้วก็จะพาคุณเที่ยวในโตเกียวแล้วก็เมืองใกล้เคียงนะครับ ตอนนี้มาถึงที่นี่ก็มืดเลย จริงๆมันก็แค่ห้าโมงกว่าๆวันตอนนี้หกโมง หกโมงที่แต่อากาศก็อย่างที่คุณเห็นมันมืดหมดแล้ว มันเข้าหน้าหนาวเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมืดเร็วนิดนึง ทีนี้เมื่อเวลาจำกัดมันก็ต้องคำนวณเวลาการเที่ยวดีๆ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวดูแผนกันว่ามันจะไปอย่างได้อย่างที่เราวางไว้หรือเปล่านะ ส่วนนี้ก็เดี๋ยวรอสมาชิกลงมาครับเรามาหาอะไรทานกัน แล้วก็น่าจะพักผ่อนแล้ว เพราะวันนี้ค่อนข้างเพลียพอสมควรนะครับ ก็เดินทางกันกลับมาจากชิซึโอกะแล้วก็รถติดด้วยนะครับ เอารถไปคืนแล้วก็นั่งรถไฟต่อมาจากสถานีคันดะนะครับ มาลงกันที่สถานีสุกุโมะนะครับ ในใช้สายยามาโนเตะไลน์นะครับ ก็ประมาณเจ็ดสถานีประมาณนั้นนะครับ
ดูสิว่าทริปนี้จะพลาดอะไรอ่ะมีแต่คนคอยรอ
เข้ามาอยู่ในร้านอุด้งโซบะร้านหนึ่งตรงใกล้ๆกับสถานีสุกุโมะครับ วันแรกนี่ก็เลยเอาง่าย แต่หน้าตาออกมาถือว่าน่ากินของพี่ตั้มเป็นเอบิ
โซบะร้อนเอบิเอบุระเหมือนเดิม
เอบิเทมปุระ
มนุษย์เอบิ
ครับ แล้วก็ของพี่ต้นก็เป็น
เป็นแกงกะหรี่ไก่ครับ แล้วก็โซบะร้อน
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อนี้ครับนาริอิฟูจิโซบะนะครับ ก็หน้าตาอาหารประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดสั่งจากตู้นะครับ เทียบราคาเอาประมาณนี้ แล้วก็ได้เป็นเอาเงินใส่กดแล้วก็รับคูปองมาแล้วก็เข้าไปให้เขาด้านในตรงนู้นนะครับ แล้วก็รับมา ก็จะกินเป็นแบบ วันนี้เมนูเป็นเจ้านี่ครับ เป็น เส้นโซบะร้อนนะครับ
จำแค่ล่าราคาของ ในการช้อปปิ้งค่ะ
เดินเดินอยู่ในย่านของ drugstore แถวสุกาโมะสถานีสุกาโมะเขาออก South Exit มานะครับ ก็มี drugstore ร้านใหญ่อยู่นี้ร้านหนึ่งไม่อย่างที่คิดนะค่อนข้างคึกคักถือว่าค่อนข้างคึกคักทีเดียวนะครับแถวนี้ ประมาณเนี้ย โอเคมากนะ ดูตอนแรกเหมือนแบบย่านของแบบ คนแก่ว่าสุกาโมะดูตอนแรกเห็นแบบมีลักษณะคล้ายๆอย่างนั้น ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับค่อนข้างจะคึกคักมากเป็นย่านที่คึกคักย่านหนึ่งอยู่ในเส้นของยาโมเตะไลน์ครับสถานี ที่ วาย เอ็น สิบเอ็ด นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้ ที่ผมเดินมาทางฝั่งของ South Exit นะพาทัวร์ ย่านสถานีสุกาโมะครับเพราะว่า เดี๋ยวออกเที่ยวเราอาจจะไม่มีเวลาพามาเดินดูนะครับตรงหน้านี้เป็นเบคคอฟฟี่นะครับ แล้วกาแฟครับแล้วก็มีร้านที่เป็นร้านซูชิ ไม่ใช่สิเป็นร้านเหมือนอิซากายะครับเป็นร้านแบบ กินดื่มประมาณหน้าอยู่หน้านี้ตรงนี้นะครับ ชีวิตกับ Family Mart ญี่ปุ่นอีกแล้วครับ ประมาณนะซื้อน้ำ ได้ โยเกิร์ตพี่ตั้มไปแล้วก็ได้ไอเนี้ยน่ากินมากเลยมันเป็นเหมือน อะไรนะ วุ้นมะนาว อย่างเงี้ย วุ้นมะนาวอย่างเงี้ยเฮ้ยดูน่ากินมากเลยสองร้อยกว่าเยน เดี๋ยวไปชิมให้เดี๋ยวไปเปิด แกะกินกันที่บ้านไอ้ที่ห้องนะครับแล้วก็ได้น้ำชามา ก็ยังเป็นอะไรที่น่าเดินอยู่ดีเพราะว่าขนมปังโคตรเยอะดูน่ากินมากเลย ในร้านลักษณะของแบบเนี้ยที่เป็นลอสันเป็นเป็นเซเว่นเป็นแฟมิลี่มาร์ท ลอสันนี่ขนมน่ากินมากครับเพื่อนนะ ประมาณนี้ ขนมปังนี่สุดยอดเลยลอสัน สุกาโมทัวร์ยามค่ำคืนครับ นี่ล่าล่าอยู่นี่ของกินนะเลย
เกี๊ยว
ล่าของกินล่าเตรียมเตรียมไว้ ออกเป็นอาหารแค่อาหารจีนแค่อาหารจีนเนาะ อันนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามสถานีครับเดินมาฝั่งตรงข้ามสถานีของกินเยอะนี่ราเมนมันต้องอย่างนี้ นี่ต้องอย่างนี้แปดร้อยแปดสิบเยนนี่
ไม่แพงด้วย
ไม่แพงน่ากินใช่
น่ากินมากแต่ร้านเล็กหน่อย
เฮ้ยแต่ก็สะดวกกดตู้อีกแล้วเฮ้ยกดกดเป็นกดตู้นะครับ
แต่คนนิยมเยอะเลยอ่ะ ตู้นี่ปวดหัว
แล้วก็อย่างนี้เมนูประมาณนี้ เฮ้ยน่ากินน่ากิน ร้านเขาก็
นี่แล้วก็มีอาหาร
อันนี้ก็กึ่งจีนกึ่งจีนครับเป็นข้าว
เนี่ยมีไข่ดาวเหมือนมิกหลายชุดฮะนี่ไง
อ่า
เห็นป่ะ
จากข้าวมันไก่ มีข้าวมันไก่ด้วย มีเหมือนกะเพราไข่ดาวประมาณนี้ข้างบน คือทุกชั้นเขาใช้ประโยชน์ได้หมดนะ
แปลว่าก็กระเป๋า
ข้าวกระเพราแต่ชั้นไหนไม่รู้ ของกินเยอะมากครับ เป็นย่านที่ของกินเยอะมากย่านเลย เนี่ยฝั่งตรงข้ามตรงนั้นคือสถานีตรงนั้นคือสถานีนะครับสุกโม ฝั่งข้ามของกินเยอะจริง ผมลองเดินเล่นๆใน Google Earth ดูมันก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะแน่นขนาดนี้นะ แต่ร้านที่นี่ไม่มีโต๊ะแบบว่าเป็นโต๊ะนะ
ไม่โต๊ะไม่ใหญ่
ส่วนใหญ่จะเป็น
นั่งหน้าเคาน์เตอร์
เป็นบาร์นะเป็นเคาน์เตอร์บาร์มากกว่า กินหน้าหน้าเคาน์เตอร์บาร์ อันนี้อะไรเอ่ยพวก
เคาน์เตอร์บาร์ทั้งนั้นเลยเป็นครั้งแรกเนอะที่เรานอนที่ไหนเราได้สำรวจบริเวณแบบนั้น
ไก่ ใช่เป็น
ทุกครั้งที่มาคือ
ธรรมดา ธรรมดาไม่เคยอยู่
ไม่รู้ว่าโรงแรมมีอะไร
ไม่เคยเที่ยวอยู่แถวโรงแรมเลยไปตลอดแยก ใช้เป็นฐานที่เป็นฐานที่
พักจริงๆมืดกลับมานอนแล้วก็เช้าออก
ที่พักจริงๆใช่
เป็นครั้งแรกที่ได้เดินเล่น ที่พัก
ตรงนี้เป็นทางลงไปสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ของโชอี subway ครับ ของสุกุโม station เหมือนกันนะครับ เป็นประตู เอ สอง ก็ส่วนใหญ่ถ้าลงลงที่เป็นลง subway มันจะ บันไดลงบันไดขึ้นถ้ามากกว่าไม่ค่อยมีบันไดเลื่อนเท่าไหร่เนาะ อันนี้เป็นคาเฟ่ขนมปังเพียบ ในญี่ปุ่นมันดีอ่ะย่านที่เป็นย่านที่เป็นถนนในที่เขาเป็นใช้ ใช้เพื่ออะไรเพื่อการค้า
อืม
เขาจะมีหลังคาอย่างเงี้ย
ใช่โชเต็งไก
ใช่เขาเรียกอะไรนะ
โชเต็งไก
โชเต็งไกครับ มันก็กันแดดได้กันฝนได้นะครับ หิมะถ้ามันมีตกมันก็กันได้เหมือนกันนะครับ
โอ้ร้านนี้ถ้าจะดี
ระวังหลัง
โอ้
อันนี้ Family Mart ครับ ร้านก็ไม่ใหญ่นะแถวนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่มาก อันนี้ก็อีกสารพัดสารเพ
วิดีโอ
อันนี้ย่านย่านย่านสายดื่มนิดนึงนะประมาณนั้นเอามาดูห้องพักของ เอ พี เอ สุกุโมะก็เข้ามาก็จะมีช่องเสียบครับประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำอยู่ซ้ายมือเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ ขวามือมีที่แขวนเสื้อผ้านะครับ มีกระจกบานใหญ่ทีวีจอใหญ่มากเหมือนเดิมนะครับ หลังๆมาเนี่ยทีวีของ เอ พี เอ จะค่อนข้างจอมือมามาก ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า นิ้วได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะกระจกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ห้องนี้เป็นเตียงแฝดนะครับ เตียงขนาดสามฟุต สบายๆใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ หลังๆมานี่เริ่มมีนาฬิกาให้ดูฮะ แต่ก่อนไม่ค่อยมีนาฬิกาให้ดู แล้วก็ตรงนี้ก็ปลั๊กไฟเหมือนกันนะครับ ตู้เย็นอยู่นี่นะครับ เครื่องฟอกอากาศอยู่นั่น แล้วก็ ที่นี่รู้สึกจะมีแต่ฮีเตอร์ โอเคดีใช้ได้นะครับ ไม่ใหญ่มากหรอก ห้องมันก็ไม่ได้ใหญ่มากมายหรอก แต่แบบว่ามันก็สำหรับผมผมไม่เคยซีเรียสอะไรมากมายนะครับ ใช้เป็นที่นอนซะมากกว่า มี เอ พี เอ แล้วราคาโอเค ก็จะเลือก เอ พี เอ ก่อน แล้วค่อยว่ากันใหม่ ส่วนใหญ่ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกัน อันนี้ภายในห้องน้ำของ ห้องพักครับ ก็มีชักโครกนะครับ แล้วก็ทิชชู่อยู่นี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือที่ฉี่ชำระนะครับ เป็นแผงรีโมทอยู่อย่างนี้เลย ไม่ได้อยู่ตรงข้างๆจอไอ้ข้างๆกับชักโครกตรงนี้นะ มี เอ พี เอ มีมาตรฐานในการบริการค่อนข้างผมว่าโอเคนะ ในส่วนตัวผมนะ ก็ประมาณนี้ อุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ก็จะมีใส่ไว้ให้เลยนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเขาก็เติมให้นะครับ อันนี้เป็นผ้าเช็ดตัวนะครับ กระจกตรงนี้ข้างหน้าตรงนี้มี body soap ครับ เป็นครีมนวดเป็น conditioner ครับ แล้วก็เป็นแชมพูครับ แล้วก็ ฝักบัวนะครับ ปรับ อุณหภูมิความร้อนได้ ร้อนเย็นได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เปิดสำหรับฝักบัวกับตัว อ่าง แช่ อ่างแช่ก็จะกระทัดรัดนิดนึงตามสไตล์ของ เอ พี เอ เขานะครับ จะไม่ได้ใหญ่มาก ก็ลงไปนั่ง งองอขานิดนึงก็โอเคอยู่นะครับ พลังจงสถิตอยู่กับท่าน
ใครที่จะเอาก็คือให้